แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มปีใหม่วันแรกของปีนะคะ เราจะมาอัปเดตสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่จะมีเงินเข้าภายในเดือนนี้ โดยรัฐจะจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองล่าสุด รับเป็นเงินสดนะคะ เดือนใหม่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินเข้ากลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป โดยรัฐบาลจะจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง คลิปนี้เราจะมาย้ำเตือนกันว่าล่าสุดใครจะได้เงินบ้าง ได้เป็นเงินสดกดเงินออกมาใช้ได้ทันที มาย้ำเงื่อนไขของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซุปเปอร์แอป อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้เงิน แต่อย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์เพื่อรอโอนเงินเข้าบัญชีนะคะโดยรัฐบาลคาดว่าจะโอนเงินภายในเดือนมกราคมก่อนวันตรุษจีนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกปีตลอดไปนะคะ โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่สองใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คนมีสิทธิ์ได้ตังมาทางนี้มาอัปเดตกันนะคะโดยกลุ่มผู้สูงอายุจะเป็นกลุ่มแรกของปีเลยนะคะ ที่จะได้รับข่าวดี นั่นก็คือจะได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชี พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์หรือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อย และยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะแจ้งสิทธิภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โดยจะแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง วงเงินสูงถึง สี่หมื่น ล้านบาทนะคะ เป็นเงินสดผ่านระบบพร้อมเพย์ให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ฉะนั้น ใครที่ได้สิทธิ์ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ และยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนท่านจะช้าไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าวันตรุษจีนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันจ่ายตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันตรุษจีนตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเที่ยวนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรัฐบาลได้แจ้งไว้ว่าจะได้ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม แต่อาจจะมีการได้เร็วขึ้นหรืออาจจะได้ตามไทม์ไลน์เดิมนะคะ ต้องรออัปเดตเป็นระยะนะคะ ทีนี้มาเช็คเงื่อนไขการแจกเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง ล่าสุดกันนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำเร็จนะคะ มีสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดก่อนหรือในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เป็นผู้อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภท ได้แก่นักโทษเด็ดขาด ผู้ต้องขังระหว่างผู้ต้องกักกัน และผู้ต้องกักกันตามฐานข้อมูลของกรมราชทัณฑ์ ณ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ สำหรับในรายที่โอนไม่สำเร็จนะคะ ผู้สูงอายุมีเวลาแก้ไขข้อมูลกี่ครั้ง โดนตัดสิทธิ์เฟสสองเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกนะคะ ก็จะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำหรือรีไทร์ให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน สาม ครั้งด้วยกันนะคะ เมื่อพ้นกำหนดการรีไทร์ครั้งที่สามแล้ว รัฐบาลก็จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ จะไม่ได้รับเงินทันทีนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกของปี หกแปด ที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชี พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ฉะนั้นต้องเช็คตัวเองแล้วนะคะ ผูกบัญชีได้รับสิทธิ์ ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะ อัปเดตข่าวดีวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด